สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงสุผู้สุคน <laughs> คุณพี่น้อง สาวมนขี่รถคู่ชีวิตไปแล้วครับ มื่อนี้เย่กับอ้ายเราสิมาโจมเตียงไปเฮียนหลังคุณให้เด้อพี่น้องเตียงมันหนักก็เลยเอา รถอีแตกมาใส่ <laughs> หรือว่ารถไถหน้าบ้านเฮานี่แหละ หาเบิ่งยากเนาะพี่น้องทุกมื้อนี้เนาะ
เออพี่มาจอดคักทะลุ
เออมันจำได้ดิ
คุณย่าแล้วแม่
<laughs> เอาพี่น้องเฮามานี่
โค้งๆไปแล้วไปทำ
เออ เขาหามเตียงขึ้นเลยทีวันนี้ เบ้ <laughs> เอาอันดอกยางมันคือจุกันครับวันนี้เลยไอ้
มันเกลือดแกหนัก
โอ้ แสดงว่า
คือยากนะนี่เหรอ โอ้ย
<laughs>
โอ้ยขี่ที่พิกาบ
เอาแม่ทำตาครับดู
โอ้ย ขี่ที่พิกาบ
เออ <laughs> ตึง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาต้องใส่เกียร์นะแล้วก็หันไป
อืม
กระโดดลง ไปเห็นอ้าย
เอาโปรไฟโปรไฟ เดี๋ยวมันมองกองน้ำมองกองน้ำ เอาแม่ไปเอา
โอ้ยมันขี่คักบ่จ้า
เออ
มันขี่โอ้ย
เออ เออมันโบจากครั้งแรกในชีวิต มาเอาวันนี้สิยกเตียงซอยอ้ายผมก่อนพี่น้อง
อยากดอกเบาๆนึงนี่นะเตียงนี่นะ
ไปยกเพื่อน เอาเมื่อน้ำกระติกน้ำ บ่เอาเมื่อเฮือนเฮาเพิ่นไว้ซื้อน้ำแข็งใส่
ใส่เสื้อเสื้อมันนั่งน้ำเพราะอะไรมีน้ำแข็ง คุณนายยาสีฟันกับทิมทุกหม่องเลยยาสีฟัน
แปงแปง อืมเสียงยังนอ เมื่อคืนนี่จะว่าไฟไหม้เพียงกระดอกกระเดียถ้าสิเป็นลม ย่าน
โอ้ยบ่นักจมไปก็ได้แล้วว่ะ มาโหลดเบาๆนึง
เอาจมปลา
มาโหลด
เอา ว่าห้ามได้กันได้
ว้า
ไป
ที่หนัก
เอาภาษา มันบอกให้จมไป
ใส่รถไถหน้าเฮา
นะ
เพิ่นว่ามันเบาๆเบาอยู่สิคอยนะคอยยกคอยจนล่างคอยสิหัก
เบา โอ้ยขับตัดหัวจมเลย
เจ้าไหวอยู่บ่
นี่แหละพี่น้องจ้าดี ดีนี่แหละก็สิได้เป็นเอื้อยหักอ้ายหักนี่แหละพี่น้องเอ้ยเออแม่นยังก็มาเฮ็ดให้น้องเด้ เออ อีหลีได จะแม่นดีให้ว่าโอ้ยมาพ่อคนดีมันน่ะดีใจ อืมได้อาศัยเพิ่นแม่ พอดีไปใส่มาใส่บ่ได้ห่วงแล้วบัดนี้มีผู้เบิ่งให้ อืมปูนเนี่ยเพิ่นก็สิมาเมียนให้สิเอาไปยก สิมายกอัน สิยกไปอันไว้เฮือนพุ่นล่ะ แล้วก็สิมาเมียนให้แล้วว่าย่านฝนตกว่าฝนสิมาวันที่ ที่เก้าที่สิบที่เก้าที่สิบนี่แหละเขาว่าฝนสิมาพี่น้องเอ้ย อืม นั่นแหละเอาไว้นะก่อน เวลาเขาตั้งหามเอาเดี๋ยวเขาจะเอาน้ำสีดล่างซะก่อนเตียงนั่น เอออาสาแล้วเขาต้องสีดน้ำล่างเอาเนาะ อืม นี่เถอะพี่น้องเอ้ยปูนก็เอ้ยเอ้ยสิมาเมียนให้เด้อปูนน่ะมันก็คุ้มไปแล้วคุ้มแล้วมันไม่อยู่ดอกเราวะ เอาไว้เฮ็ดห้องน้ำพี่น้อง
แม่น
จะเป็นโชคดีให้มาอยู่น้ำเพิ่นนะ
เออครับครับ
ได้เจอคนดี
เอาต่อไม้มาให้อยู่
ฮะ
ต่อไม้เอามาไว้นั่งคือโต๊ะต่อไม้
จ้า
เมียเมียนะเขาเฮ็ดเป็นที่เก้าอี้นี่เนาะอันนั้น
ไง เอ อ อ่าเหี่ยว่าแล้วจมซะไว้ล่ะ
มันบ่ได้ มันบ่ได้ใส่ไหมเอามาไว้นั่งกินข้าวยามมื้อแลง
เขาห่มบัวเขาห่มไม่รอด
ข้างเฮือนนะแล้วแบบมันยามมื้อแลงมันห่มไปแล้วข้างเฮือนนะ
แข็งแรง
มันบ่หนักปานใดดอก
อันบ่นักแล้วเพิ่นเคยยกนักเนาะ
เออ รักครับ
อืมหายังหมุนบัดนี้
อืมแต่ว่าม่อนมันโมน
มันแตกมันถึงตากแดด
มันอันนั้นมันเป็นอันมันถือตากแดดมันแตกเลยเนาะ
มันแหงเขาเอิ้นมันแหง
อืม
เอาลวดมาคันเขาอ่ะ
ที่น้อย มันต้องหาเสียงมาหมุนขันเนาะลุงเนาะ
ลวดลวด
ลวด
เออแม่น
ลวดนี่สวนเฮา
นี่ลวดนี่มาคันเขา
ผมขั้นที่ซองมึงเจียอะไรผมก็ไปหามายังรู้จักว่า
จับปีนไปซะก่อนปีนแล้วคันปีนซะก่อนปีนแล้วก็มาคันเขาอ่ะลวด
ห้องคืออีกทางนี่
ว่าเสมอละเถอะเออค้างอะไรจักหน่อยนะ
เสียง
บ่คอยว่าทางไอ้เพชรเราจับนี่มันจากต่ำนี่
หวาสูงไหน สูงไม่ได้
บ่ว่าห้าห้าอะไรจะห้องจะเอาไปตีมาห้องเอา
ขันปล่อยไปแล้วมันโคออกหน่อย
นี่นี่ทั้งนี้นี่
บ่จะเอาไปตีมาห้องเอา
เอาทางนั้นมันต่ำติยาย
ตั้มมาแล้ว
จะว่าห้องจะเอาไปตีมาแกไปตีมาตัดห้องเอา
แมว อ่อนซ้อนรองเท้าบูท
ป้าไว้ปวกเลยนั่ง
อ่อนซ้อนรองเท้าบูทว่ารองเท้ายังคือเง่าแต่กันอยู่ว่ามันเลี้ยวเพิ่งวันนั้น
อันรถนั่น นี่รถนั่น
รถเกี่ยวเขาไปนี่นี่พอมืออื่นกับเมียนี่มันเอี่ยแล้วมันปลาไข่
อ่า
ไปเรียนระยองได้สองอาทิตย์
ปูนเอาหายังหนอห้อง
ปูนนี่เอาปูนเอาปูนเอาปูนเอาอิฐบล็อกเอาอิฐบล็อกอยู่สวนน่ะมาเรียง
บ่เอาไม้เป็นปีถึงมาตั้งขึ้นห้อง
ว่าเป็นปีกบ่ได้มาเนาะไอ้พ่อ
เอาอิฐบล็อก
ปูนนั่นเด้
นี่บอกได้นี่บอก
สิคนเลยสบหรืออะไร
เออคนเอาใหม่ครับพ้นโต๊ะมันสิยากมันคนนำประท่าน
แก่เพียงแก่เพียงมา
ไอเพชรดึงออกกันนี่
ปูนไปเตรียมปูนมาไว้เนี่ย
ดึงรถออก
อ๋อเออแม่นนะ
ปูนเอาไว้เฮ็ดห้องน้ำเด้อจ้ะเฮ็ดห้องน้ำข้างนอกกันนี่ค่ะ อืม
เฮ็ดเป็นบ่ของน่ะ
ย่อไปย่อไปทั้งข้าง
เพชรอันมองอันจะว่าให้ลุงไปเบิ่งสร้างแล้ววะ
เอาไว้ให้ละให้สร้างให้เทือนพุ่นละเดี๋ยวเขาสิเฮ็ดพวกงานก่อแหละเดี๋ยวเขาสิเฮ็ดให้เพราะว่ามันคันฮอดงานก่อเขาเลยบ่เฮ็ด
หาทางบ่ว่า
ห้องน้ำ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวครับปูนมาห้องก่อน ปูนก็ใหม่อันใดเนาะ
หนูละว่าเอาอันอิฐบล็อกหันหันในสวนหัน
กินบอกกับปูเอาก็ได้
เออมาปูเอา
เดี๋ยวนี่เท่าอันตัวนี้เดี๋ยวจะแปะตัวนี้ดูได้บ่
อืม
พี่น้องสิคนหอดปูนให้น้องบัดนี้ โอ้
ว่าเอาเงินให้หลานไปเรียนมีแล้วล่ะ
แมน
อืม
เอาให้หั่นแหละเนาะ
อืม อันรถไว้ยัง
หักหูแต่ได้ได้เอาใส่
เอาอีบอกอีบอกจักสองกอดสามกอด นั่นเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาใหม่มีใหม่ใหม่เนาะห้องครับ
เออไม่อันเดียวห้องดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาใหม่ก็ใหม่สิเนาะ
เอาไปยังโอโลโอโรติป
จะเอาใหม่อันนั้นมาตั้งเลยนี่ให้ต้ม
นี่พี่น้อง เอาไว้นั่งเวลายามแมลง
นี่ตัดมาไว้นางยามแรก
นี่พี่น้องอันนี้เขาต้องหาเสียบมาคันสนอใส่เนาะ
แมนแมนแมน
เพราะว่ามันยากมันงากออกเลยเนาะ
แมน
เออเอาไม่เอาเอาลวดอะไร
มันตากแดด
เอาลวดว่า
ลวดลวด
แต่มีลวดเดียวลวดนี่ครับ
ลวดในสวนเฮาหะเด้
เออลวด
สร้างเขาเฮ็ดเบิดละบ่ เป็นม้วนอยู่
มาเป็นม้วนมาเขาขั้นเขาเราก็เอาตะปูคัน
อืม
อืมลวดเฮามีอยู่ในสวนนั่น
คันคันไปมันตึง
อันนี้มั้งที่กับ เกือบสองพันหมดเลยเนี่ยนั่นได้
พัน
ไปก็แม่นน่ะเนาะอันนี้นะ
พันแปด
เออพันแปด
ไม่ถือใจ
เขาเอิ้นเฮาได้แสดงเขาลดให้อยู่บ่
เขาลดให้คือ
พันหกเนาะ
เพราะว่าเจ้าของขนเองเพิ่นเลยลดให้แต่แม่นเพิ่นมาส่งเนี่ยเพิ่นเอาสองพันเต็ม
อืม
โอ้ยไป
เลย
อืม
ตีแจ็คมันลูกไป
เออ
สอบปูนเนี่ย
ยันยี่สิบยี่สิบประมาณยี่สิบ
มุดมาแปดมาส่งเลยใส่ส่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยแปดหมดเจ็ดสีนะครับหมดเจมากครับ
ประมาณยี่สิบ เอาเอาขึ้นไปแล้วก็อยากลงมาเนี่ยเอา เอาให้ได้แล้วมาเนี่ยเอาเอาลงมาเอา เอาสิลงได้บ่ขึ้นแล้วก็ขึ้นได้ลงก็ต้องได้เอา เอาเห็นอะไร เช็ดเอา เอา เอาลงมา เก่งนักเอาใครบอกให้ขึ้นไปสะเอาลงมา ลงมา เอาลงมา แม่ไม่เอาลงหรอกอ่ะขนาดขึ้นก็ยังขึ้นไป อ่าทุจ้าทุจ้าทำไง ทุจ้าทุจ้าทุจ้าถ้าอยากลงทุจ้าก่อนขึ้นไปขึ้นได้พี่น้องเบิ่งบัดลงบัดลงบ่ได้บัดนี้ อืม เอา ทุจ้าทุจ้าเร็ว
ได้แล้ว
ทุจ้าประวันก่อน
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณประวันหลายๆเด้อค่ะที่มาซอยหนูว่ะสิ
นี่ก็นั่งเป็นเรื่อง
ขอบคุณอีหลีเด้อ
เอ๊นั่งเป็นเรื่องเลย
ขอบคุณอีหลีเด้อค่ะเด้อ
อันนี้มุมนั้นเดี๋ยวเอาใหม่ห้องเดี๋ยวมุมนั้นมันต่ำไปทางนั้น
ครับ
ขอบคุณเด้อค่ะประวันเด้อขอให้ประวันเจริญเจริญขายทานได้ดีๆเด้อ
เลื่อนเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ให้มีลูกค้าหลายๆสั่งออเดอร์มาหลายๆเด้อเดี๋ยวมาหน้าหน่อยกับเบิดจังสิอุดหนุนไหม
ต้องเอาหลอดไฟมาใส่นี่หลอดหนึ่งเนาะเยอะเนาะ
เออ
อืม
หลอดสั่นเด้
เนี่ย
หลอดอันนั่นแหละหลอดหลอดเขียวนะมันจะประหยัดไฟนะมันบ่กินไฟบ่ได้ดอก
ครับ เอามาเรียกกันนั่งกินข้าวนี่เลยสบาย สวัสดีครับพี่น้องโอ้ยพี่น้องว่าเป็นอันล่มไหลขนของช่วยกัน ผมมันเลยกระเซาะกระเซิงนะเด้อพี่น้อง
ถ้าห้องนี้มันล็อกได้ในห้องมอไซค์อะเนาะ
ล็อกได้อยู่ครับเดี๋ยวผมมีซื้อกุญแจมาใส่มาอยู่ใหญ่
โอ้ล็อก
เออเอากุญแจไม่เรากุญดอกใครใหญ่กุญแจไม่ใส่ครับ
ล็อก แล้วว่าง่ายมันก็ไว้ห้องก็ล็อกเลย
ครับ เอาลาพี่ลาพี่ลาน้องเจ้ากันนี่ ลาพี่ลาน้องกันนี่เดี๋ยว มาเลยวันไหนคลิปหน้าจ้ามาเนาะ วันไหนคลิปหน้า วันไหนคลิปหน้าจ้าเพิ่นอยากไปเบิ่งรถไถครับเพิ่นอันอันอันอ้ายเพิ่นมาเล่นน้ำเอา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  เฮ้ยเอากินนมมากินนม
หิวนมเอากินนะนี่
เอาแม่ลาพี่ลาน้องก่อน
ลาไปก่อนค่ะพี่น้องจ้าหน้าตาก็ยังไม่ได้อาบฮอตน้ำฮอตได้ดอก
เอาว่าเป็นยังนะเฮาอันเฮ็ดเวียกซอยกันเฮาก็แล้ววันไม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า เบิ่งดูพี่น้องหัวเหม่งว่านะทางนี้ยังเหม่งคักแม่เบิ่งทางนี้ยังหัวเหม่งคัก
เอากินนมอ่ะ
โอ้ยสั่งเลยนะ